สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
High Balance รักตัวเองมาก ๆ นะ สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์
เพลงงัดถั่งงัดของอินดี้หนุ่มมากความสามารถอย่างเต้ยอธิบดินทร์เรียกว่าเป็นเพลงฮิตแห่งปีเลยก็ว่าได้ค่ะไปไหนมาไหนก็มักจะได้ยินเพลงนี้ตลอดเวลาแถมยังมีคนเอาไป cover ออกมาอีกหลายเวอร์ชั่นแถมยังแว่วมาอีกว่าตอนนี้มีต่างชาติมาขอซื้อทำนองไปทำเป็นภาษาอื่นๆอีกด้วยค่ะ
พูดถึงเวอร์ชั่นเพลงงัดถั่งงัดที่จริงมันมีหลากหลายเวอร์ชันนะครับผมมีทั้งแบบว่าบางคนก็เอามาทำแบบเป็นแบบ ฉีกแนวเป็นแบบสตริงเลยก็มีนะฮะหรือไม่ก็เป็นแบบว่าลูกทุ่งจ๋าหมอลำเลยก็มีครับผมก็ถือว่าขอบพระคุณมากๆนะฮะที่ให้การติดตามแล้วก็ให้ความสนใจในการนำไปดัดแปลง cover หรือว่าทำในสิ่งที่แบบว่ามันดีมันดีขึ้นกว่าเดิมน่าฟังกว่าเดิมนะครับ
มีคนแบบให้เราร้องงัดถั่งงัดในเวอร์ชันภาษากลางด้วยพี่จำได้
ใช่ครับผมแต่ก็มันก็ไม่ใช่แนวของผมเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าแนวของผมที่จริงต้องเป็นแนวเกาหลีครับผมต้องเป็นงัดถั่งงัดแบบเกาหลี ครับผม
มีต่างประเทศเอาไปร้องด้วยใช่ไหมมีต่างประเทศ
มีมีมีครับผม
เป็นยังไงประเทศ
ก็ มีของอ่าประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีพม่าก็มีครับแล้วก็ กัมพูชาก็มีแล้วก็มีเมื่อวานมีติดต่อมาขอ อ่านำเพลงไปอ่าดัดแปลงเนื้อเป็นภาษาอ่ามาเลเซียก็มีฮะครับผม
เป็นยังไงเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึก ดีใจนะครับเพราะว่าเนื่องจากเพลงเนี่ยมันมีความที่ สามารถเข้าถึงได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาติไหนไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาไหนการที่ฟังดนตรีการที่ฟังท่วงทำนองเนี่ยมันสามารถฟังได้ทั่วโลกครับเรารู้สึกดีใจมากๆที่เพลงเราไปถึงหูเขาครับ
แล้วพอเขาทำมาแล้วเขาส่งมาให้เราฟังไหมเป็นยังไงบ้างเราชอบไหม
ยัง ยัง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 ทำไม่เสร็จเลยฮะแต่อยู่ในช่วงตอนนี้ก็คือทำสัญญาอะไรกันเรียบร้อยแล้วครับแต่คงอีกไม่นานนะเดี๋ยวก็คงจะมีออกมาให้ฟังกันซิงเกิลใหม่ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเลือกสรรอยู่นะครับผมน่าจะเป็นแนวเพลงที่สนุกสนานเหมือนเดิมครับผมแบบว่าไม่ซีเรียสเต้นได้นะฮะประมาณนี้ฮะครับมีความ บันเทิงแบบตลกขบขันผสมกันไปในนั้นเหมือนเดิมฮะน่าจะเป็นการหาของกินเหมือนเดิมฮะตามวิถีชาวบ้านตามวิถีของคนอีสานเหมือนเดิมครับคล้ายๆคล้ายๆเหมือนเดิมแต่ว่าจะออกเป็นเรื่องแบบใหม่แค่นั้นเองครับ
แล้วเรากลัวไหมว่าซิงเกิลอันต่อไปเนี่ยมันจะไม่ดังเท่างัดถั่งงัดอะไรเงี้ย
ผมทำเพลงเองก็คือณส่วนตรงนี้ไม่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 ได้มีความกดดันนะผมทำด้วยความสบายใจทำด้วยความอ่าที่ตัวเองอยากทำครับเพราะฉะนั้นก็คือ ในสิ่งที่เราถ่ายทอดให้กับแฟนเพลงที่เขาติดตามเราเงี้ยครับผมก็คือมันไม่มีความกดดันครับผมนะถ้าไม่ดังเพลงนี้ก็เพลงต่อๆไปเรื่อยๆไม่เป็นไรครับผมครับผมพี่น้องครับผมจังใดกับฝากติดตามผลงานเพลงเต้ย อธิบดินทร์นะครับทางช่อง YouTube ที่เศร้า Official นะครับผมเดี๋ยวมีเพลงใหม่ๆนะครับมาฝากพี่น้องมาตอนพี่น้องเฮาแน่นอนนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าซิงเกิลต่อไปของหนุ่มเต้ยจะพาไปหากินแนวไหนติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่นี่ข่าวลูกทุ่งค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย